อาจจะเป็นหมู่ห้าสองดอก
เห็ดผึ้งขาวครับนี่ โอ้ย คืองามคักแท้ เห็นแต่ขาวๆ เบิ่ง
โน่น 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 นี่
นี่ เอาใหม่ เอานี่ บังความงาม
งัดเด้อเด้อ คุณนะ
ผึ้งคามครับ โอ้ งามๆ เลย โอ้ย ครับ หมู่นี่ เห็ดผึ้งอีตัน มีแต่ดอกใหญ่ๆ ดอกนี้
สวัสดีค่ะ มื้อนี้นักล่าถิ่นอีสานกะสิพาเข้าป่าหาเห็ดคือเก่าค่ะ มื้อนี้เฮามาหมายบ้านหนองเม็กเนาะค่ะ ไปตามลุ้นตามชมนำกันว่าเฮาสิได้เห็ดหยังมื้อนี้ ไปค่ะ
วันที่เท่าใดนะ
วันที่ 30 ค่ะ
30 มิถุนาครับ 2567 ไปครับ ลุยครับ
เห็ดเกิดนำกัน เฮ้ย งามๆ เลยจ้า
โอ้ งามขนาดนั้นเนาะ
จ้า จ้า งัดเลยเด้อ คุณนะ
งัดเลยบ่
งัดเลยจ้า โอ้ย
อย่างงามเลย
ดำ ดอกนี้แฮงย่างขาม
หน่อยเนาะ
โอ้ย ดำคัก เอาเห็ดผึ้งน้ำอ้อยแน่ เมือนำกัน ยังอีกจ้า ดอกหนึ่งมา
ลมปางงางเลย
อุ้ย อันนี้กินเด้อจ้ะ ดอกเพิ่นยังงามอยู่ เผิ้งเพิ่น
เห็ดผึ้งขาวครับนี่ โอ้ย คืองามคักแท้ ใส่แล้วนาง
จ้า พู้น
ขาวจนพูนอยู่
ขาวทั้งเผิ้งทั้งขา
ใส่กระต่าได้บ่ล่ะ
คักแท้ ตอนเป็นไข่นี่สิเท่ากับปาน
อู้
โอ้ย ยังงามๆ เลยเดี๋ยวนี้ แข็งกระเด้อเลย เกือบบ่ลงกระตา
เป็นยังไงนะ
เห็ดผึ้งดำจ้า
ใช่ โอเค
<laughs> ดำเข้ากันเลยบ่
ดำเข้ากันเลย
นี่ล่ะ
งามเนาะ
งามจ้า
งาม เห็ดเผิ้งดำนี่งามทุกดอกเลย แมงบ่ค่อยกินเพิ่นเนาะ อุ้ย เผิ้งดำ
มีลูกพร้อม ไปจ้ะ หาต่อ
เห็นแต่ขาวๆ เบิ่ง
โน่น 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 นี่
นี่ เอาใหม่ เอานี่ ทั้งนั้น บังความงาม
โอ้ย พี่ ดอกหนึ่ง
ตรงน้ำฝนครับ
แซ่บเด้อจ้า
คือเห็ดบดนี่นั่น
แม่ แกงก็หอมคือหยังแม่ หาเป็นสิบ่เอา มันแข็งเลย แหนมเห็นอยู่เนาะ
มือใส่กันเลย อู้ นางดอกใต้ใบตอง เดืออยู่ ดอกตูมเพิ่น
เห็น
ใส่นะ เอาทุกคนเลย เอาอยู่นี่
บ่เอาดอก
บ่ดอก
เอ้า หมา ตกใจหมา เห็ดนางแบบ
ขายาวอดหลาเลย
ขายาวอดหลา บ่เอาขาเพิ่น เอาแต่เทิงๆ นี่ อู้ งามแฮง
เผิ้งยังไงนะ
เห็ดเผิ้งเหลืองขี้มินจ้า
ใช่นะ
พี่จ้า ไปจ้ะ ไปอีก ไปอีก
เดี๋ยวข้างหลังมันเลย
ข้างหลัง ข้างหลัง แข็งนี่ เพิ่นหาบ่งามปานใดซื่อๆ ไป หาต่อ
โอ้ย ของอีตัน เฒ่าเนาะนะ
จ้า
โอ้ ของคุณตันครับ สาวเดียวเนาะนะ
จ้า
ยาวๆ เลย อ้อมป่าเลย
นี่เอานี่
ใช่
นี่ แข็งอยู่ พี่นั่น พี่นั่น
หืม
นี่ นี่ นี่
โอ้ย
เพิ่นแหว่งแต่เป็นหยังดอกน้อย
พี่
จ้า มีหลายรุ่นเลยมื้อนี้
ตัวออกก่อนออกรุ่นเนาะ
จ้า นี่ดิ
พุ่น
มาที่เขากันเด้อ บ่ทันเฒ่าเด้อจ้า นี่บ่ทันเฒ่าปานใด
ใช่ล่ะ หน้าพุ่น
ทางใดก่อน
แม่นบ่ พี่ดาพี่
นี่พี่ก็มี
หืม เป็นนั่นบ่ เอา สาวเดียวเลยครับ งาน ลุยป่าเลย สองคนบ่นะ
จ้ะ
พี่นาง พี่ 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 ก็มีอยู่ ดอกน้อยก็มีอยู่นะ นี่เลย
อีหยังจังซี่ก็มี
มีเบิดทุกรุ่นเลย ใช่ กกไม้แม่นบ่ กกไม้
กกไม้ละอ้อมโพ้นไปโพ้น ดอกนี้เนี่ย ดอกนี้ยังบ่เห็น ย่างไปละรอบหนึ่ง ดอกแหนมไปนำ
อ้อมโพนมาขึ้นมาเทิงพี่น้อง
จ้ะ ออกมาถึงแล้ว อีกดอกหนึ่ง โอ้โห หอยเพิ่นก็กิน อันแต่อันเผิงโพด
ขาบ่กินเลยบ่
ขาบ่กิน ดอกนึงคือดอกนึง พี่ พี่ ขึ้นไปแล้วกัน
สามดอกคนเดียวนี่
อ้าวพี่
แม่น เพิ่นบ่เห็นบ่ตัวนั้น
บ่
สองดอกนะ
บ่เห็น เห็นแต่ตัวพี่ เป็นบ่เอา
สวดจนพูนนับดานี่
ไม่มองสิ เป็นเขา
ใช่ล่ะ คุณหายังอีกวะ ใช่นะ
นี่ อุ้ย ดอก ดอกมันเขานี่ โอ้ย ดอกมันเขา ดอกมันเขา
เบิดเนาะ หาเล่มก่อนท่านี่ คุณตันใหญ่ครับ โอ้ย แต่ดอกใหญ่ๆ เลย อุ้ย ดอกใหญ่ขาใหญ่ครับนี่ โอ้ย ครับ หมู่นี่ เห็ดเผิ้งอีตัน มีแต่ดอกใหญ่ๆ ดอกใหญ่ขาใหญ่เลยครับ โอ้ย งามๆ เลยครับนี่ โพดนั่นนะ
โพดค่ะ โพดค่ะ ขาเป็นขาเลย
โอ้ย อยู่เทิงนะ
โอ้ เน่า เน่า หนอนเจาะ หนอนกิน โอ้ พี่
เทิงก็มีวะ
เทิงก็มี
มาลุยเลย
โอ้ย กำลังเห็นจีค่ะ บ่นั่งลงบ่เห็นจีเพิ่นเลยนะ ดอกน้อย โอ้ ดอกน้อยบ่ได้ โอ้ งามแฮะ
ครับ เบิดเนาะ
จ้า ดิ
คู่เลยบ่
คู่เลย งามขนาด ไปจ้ะ หาต่อ ของ ดี ก็สิเป็นหมู่ห้าสองดอก
ถ่ายรถด้วยนะ
จ้า
เฝ้ารถไว้ ย่านเขามางัด มื้อนี้เขางัดรถกันครับ มื้อนี้ งัดรถเวฟครับ สามคัน เข้าไปบ่ได้ครับ เริ่มมีโจรแล้วครับ เฝ้าถ่าอยู่นี่ละ เดี๋ยวไปส่องเบิ่งอยู่นี่ก่อน แป๊บเดียว ครับ อย่างงามเลย เห็ดเผิ้งโกนครับ นี่ครับ โอ้ย ดอกนี่ มือหนึ่งครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวคอยตัดขานะครับ เก็บก่อน พี่ครับ ยังมีอีกอยู่นี่ นี่ นี่ โอ้ย แซ่บครับ เห็ดเผิ้งชนิดนี้ เกิดนำตอไม้ครับ นำโกน ฝั่งนี้ก็มีครับ ทางลุ่มครับคุณ ทางลุ่มก็มี กอแดงครับ เก็บ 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 อุ้ย ขา คักนี่ ระโงกเหลืองครับ โอ้ กำลังเลย โอ้ เปิด อย่างงามเลยคุณ หาหม่องตีบ่ได้เลยครับ ดอกนี่ตะปูเลย ละโงกขาวครับ อย่างใหญ่เลย เห็นครับ ดอกเพิ่นใหญ่ๆ เลย เห็ดผึ้งเขาครับ โอ้ หุ่มนี่แต่เก่าออกหลายครับ เห็นดอกเดียวครับ ใกล้แล้วครับ ใกล้สิออกแล้วครับ สรุปผลงานครับ วันที่ 30 มิถุนา 2567 ครับ ที่ป่าบ้านหนองเม็กครับ ตำบลข่า อำเภอบุณฑริก ผลงานมื้อนี้เฮาก็ถือว่าใช้ได้ครับ เห็ดเผิ้งรวมครับมื้อนี้ สารพัดเห็ดเลย บ่หมานแต่เห็ดระโงก เห็ดระโงกบ่ออกเนาะนาง
จ้า
ครับ ผลงานอันสดสวย ฝากไลค์ฝากแชร์กดติดตามให้ลูกให้หลานนำเด้อครับ พ่อใหญ่แม่ใหญ่ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ คลิปนี้ขอบคุณครับผม